เอาบอลเดียวนี่ก็พอแกงเลยนี่ โคตรเลย เอากลับสบายดีตอนเช้าทุกคน มื้อนี้ก็เดินทางเมื่อนะ แต่ว่าเขากินข้าวกินน้ำแล้วมันที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าพ่ออยากถ่ายพี่น้อง ได้เห็นนะมันก็เดิมๆนะเนื้อกินก็ เดิมๆเมื่อวานนี้ฮะแหละ ไปเลาะครัวมาเลยนะ ไปหอดให้ก็จะวางคำพอแล้ว โอ้ยาก ไปบางทีก็ใช้แวะเก็บเอาเห็ดเพาะกันนะทุกคน พอได้เอาเมื่อฝาก ในบ้านพอดีสามคืน มาป่ามาอยู่ผู้เดียวนะสามคืนอยู่นี่เหตุผลที่เราไปอยากย้ายออกจากนี้ก็คือ เราบ่ได้ถือหม้อหนึ่งบ่ถือหวดนะทุกคนถ้าเกิดว่าเรามีหวดมีหม้อหนึ่งหัน เราย้ายไปอยู่พุ่นแล้ว อันนี้มันบ่มีเราก็บ่อยากย้ายนะถ้าเกิดเราสิเอาไปจากนี้ก็ ของผู้อื่นนะเรา มีแต่ใส่แล้วก็เอาไว้คือเก่า ล้างเก็บเมียนให้มันเรียบร้อยคือเก่านะเบิ่งเห็ดเพาะอยู่นี่ก็ทุกคน แถวโฮมห้างนี่ แต่เก่ามันออกได้แถวนี้แม่เบิ่งจะเห็นอยู่นะนี่ ออกอยู่แล้วล่ะ นี่ พอมาฝากในบ้านอยู่ได้เลย เอาเบิดโอ้น้อยๆไปเลย โอ้หลายเลยทุก นี่ออกหลายเลย นี่ นี่เด็ดเพาะได้นี่ อืม กองมันนี่ก่อน นี่ นี่ นี่ตัว นี่ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ โอ้นี่แต่ขึ้นมายิงมาหยะเลย พี่ อืม หลายเติบเลยนี่ เก็บมันบอลเดียวนี่ นี่ นี่จะได้โด มาใช้ นำกินมาเป๊ะได้มาเป็น โอ้วันที่เอาให้จะได้หลายท่าน โอ้สลุมก็มีอีกเลย นี่ เอาวันนี้ได้เห็ดเพาะนี่แหละ โอ้ มีเบิดเลย บริเวณนี้มีเบิดนะ นี่ มาหาทำไมหนึ่งไม่ได้เห็นมัน นี่ โอ้ นี่แบบเปิดเผยเลย ไม่ได้ปิดบัง ออกแบบ ปะลุปะลุเลย อือเต็มกำมือเลย ดอกใหญ่ๆตัวนี้ โอ้ นี่นะ นี่ เบิดแล้วบ่ นี่ บอนนี้ก็มีอีก โอ้บอนนี้ออกลายอะไรทุกคน บอนเดียวนี่ นี่ นี่ มีแต่เห็ดเพาะหนังนะนี่ เห็นบ่หาทางนั้น หาอย่างบ่ได้หาเห็ดเพาะนั่นแหละเฮา ตัวมันแลนบ่เป็น เบิดละไป อู้ ลูบๆนี่ก็ยังออกเด้ นี่ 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 ออกลายอะไรอยู่นี่ นี่ ฮะ โอ้โห นี่ กองไว้นี่อีก นี่ นี่ตัวมันแตกอีกก็แม่นี่นี่ นะแม่นอะไร ใช่เลย นี่ อืม นี่ทุกคน เอาบอลเดียวนี่ก็พอแกงเลยนี่ โคตรอะไรเก็บใส่ถุงมานี่ ถ้าเมื่อนี่สิบ่พอบ่จากโตจากได้ บางคนเขาก็ว่าเก็บเห็ดขะล่ำนะ บ่มานเพราะว่าช่วย เก็บเห็ดก่อนเลาะครัว ผู้เฒ่าเขาเลาะครัวเนี่ยเขาเห็นเห็ดเขายังบ่เอาเด้ เห็ดปวกเห็ดเพชรอิหยังก็แล้วแต่นะ เขาบ่ได้เอาเด้ แต่ก็ ส่วน ความเชื่อส่วนบุคคล มันมันสิบ่มานต่อให้บ่เก็บอิหยังมันก็บ่มานนะ แบบมันสิมานเก็บอิหยังมันก็มานสำหรับเฮาเฮาคิดไปนั่นนะ ไป นี่พอแกงแล้วล่ะนี่ บ่เอาหลายดอกส่ำนี้ก็คือสิพอแล้วล่ะคันสิเลาะต่อคือสิมีอยู่ที่แถวนะ หลายอยู่เด้อข้อยว่า ส่ำนี้ก็พอแล้วนะ เอาหลายมันหนัก ป้าห้างนี่เด้อทุกคน ห้างบักใหญ่วะนี่ โอ้ ไป บ่เอามานะ อันที่เอาเอาได้อยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เอา กินหวานไม่ได้เจ็บคอปะนั่น หยาบทุกคนมาเข้าหินตัวนี้ โอ้นี่ดิหินนั่นห่างมันนะ เบิ่งหินทางเอาก่อน เอาหัน อ๋อ ถือบ่ <laughs> นี่ ทุกคน ตัวนึง ตัวใหญ่เติบ ไป น้ำกินนี่แหละ มาจากบ่อมันคืนนะ แต่ว่ามันเลี้ยวคืนต้นนั้นหลายเถื่อแล้ว สงสัยอยู่ แต่มันบ่มั่นใจนะ เอา ปลาดุกตัวน้ำเขื่อนมาที ปลาดุกขึ้นมาแล้ว อืม มันก็ปุ่มปโลมาในที่นี่เนาะ เอากินอีกอย่างเลย เออถึก มากี่กาใครตี วิโลไปทาง มาหานไปทาง กินงูเอาจาก เมื่อคือฝนสิตกอีกแล้ว เขาว่าสิเลาะตีนภูเขาจีนะ ว่าสิเขานี่แล้วเลาะตีนมันไปเลย บ่คือนะ เมื่อป่านนี้ มีแต่สิไปหิมๆตัวนี้นะบ่คืนเราไปถึง ยากหลาย ไปก็จักสิพอหรือบ่พออันนี้ก็อีกเรื่องหนึงอีก ยิงหยาบแต่ว่ามันอยู่นี่นะ ดูวานตำนี้ แล้วก็ตำนี้ ตำที่ พี่ นี่ แล้วก็โพ่ ว่าถือหยาบแล้วมันไปทั่วว่าถีบหยาบอยู่ตรงกลางนะ โอ้ นี่ บ่เข้าซ้ำ จุบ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  ก็ได้แล้วทุกคนนี่ บางอันนี้นะท่านอีโก้ท่านบางงานปีนทองบางละงาง โอ้ย นี่ ฮะ ยิ่งมาถึงไป อ้าวน้องตัวนี้ ไปกับพ่อมากับพ่อ แถมยังตัวเก่ามันแม่บงเก่าอีกมอนี่เนี่ยจื้อได้เนี่ย เฮ็ดรอด จักไปทางใดละสมาชิกมิด หินนี่ก็ยากได้เดี๋ยวนี้หายากได้หินนี่ก็ได้ อ้าวหอดหัวหินกองเลย อ้าวอย่าเอ้ย ขาเมื่อเนี่ยบ่ต้องให้พ่อยังเด้อพอแล้ว ทำนี่ก็หนักพอแห้งเลย เดินทางต่อ ทานไปไปบ่ต้องซอกดอก บอกกับเพิ่นแล้ว บ่ต้องให้พ่อยัง ย่างเมื่อนำทางรถ นี่ เห็ดเพาะนี่ก็หนักสมควรแหละ ทำนี้ก็โอเคแล้วเอานั่งพักผ่อนจะเข้าทุกคน พา สมาชิกพักผ่อนก่อน พักผ่อนจะหน่อยจังขี่ยางต่อนะ ขี่ลัดนี่เลย เมื่อวานไปนำทางใหญ่มันแดดทุกคนไป ทางหน่อยดีกว่า บุดอนไปเลยนะ มันก็จะโฮมแน่บางทีก็มีสิทธิ์พอแล้วล่ะ อันนี้ <laughs> เว่าถึงผู้ใดที่ยังมาคืนป่าน้ำบาสบายให้เบิ่งคลิป นี่นะเบิ่งคลิปหลายๆคลิปนะ กินแต่เจียวได้คิดดีแล้วบ่สิมาขืนป่านำนะ คิดไม่นะคันว่าอยากมานำ ต้องคิดแล้วคิดอีก คันว่าอยากมาในเรื่องการผ่อนคลายแล้วว่า มาเที่ยวป่า มาเบิ่งต้นไม้ต้นตอกหันคืออยู่ เถิดมาแนะนำเพราะว่าอยากล่าอยากกินนั่นกินนี่หันบ่คือนะแนะนำว่า บ่ต้องมาก็ได้นะ คันว่าอยากเบิ่งธรรมชาติแบบว่า มาเปิดหูเปิดตาหันเหมาะอยู่ บ่ได้ซีเรียสในการกินนะนะ กินเจียวกินหยังก็แล้วไปหันนะ คันว่าอยากกินแนวดีๆก็ซื้อมาแต่บ้านพุ่นแหละ เอ้า แต่ยังมีหลายแต่คนควรจะมาหลินนำ <laughs> กินเจียวไปได้ยังมาอยู่ เอ้า ยินดีพามานะ ตัวนี้ก็บ่อาจปฏิเสธ ว่าแต่ เต็มใจมากนะก็ยินดีพาไป คือเห็นนั่นแหละแต่ละคลิป กะแนวกินแนวหยังก็บ่ได้หรูหรานะกินแบบบ้านๆมีกะ กินบ่มีกะบ่ได้กินนะประมาณนี้ต้นนี้สิแม่นเฮือนแล่นแล้วแหละนี่ เบิ่ง กาบมันนั้นใหม่จนบ่มีพอดีจนโลนเลยพอ คงไม่ละแอนมันเที่ยวขึ้นจนโลนเลย เบิ่งเล็บมันขูด มันขูดขึ้น นี่ จนหมุนมาเลย นี่ ป้า เฮือนมันแล้วทุกคนอยู่เนี่ย แต่ว่าจะมันลงหากินเวลาใดนะ มาว่าได้บ่เคยพออยู่นี่ นี่จนโลนมาทีบ จนบ่มีอันอันนี้นะ นี่ มันขึ้นมันเกาะขึ้นเห็นบ่ นี่จนบ่มีพอดี แล่นนี้ โตบ่ใหญ่ปานใดนะ ที่ ที่ใหญ่กว่าเท่าใดว่านนี่เลยนี่ เบิ่งห้อยมันนี่ โอ้ มันมีโกนนี่อยู่ถึง นี่ มันขวดกินทุกวันนี้ เมื่อเช้านี้นี่นะ แต่ว่ามันคืนก่อนนะมาบ่จัก นี่มาหานำนะ งานติดกินนะ ติดกินแล้ว แต่มันบ่ฮู้มันขึ้น คือสิมันขึ้นต้นนี้แล้วล่ะนี่ แต่มันสูงเกินไปนะ โอ้มันขวดกินเมื่อเช้านี้ฮะดิ บอดบางหานดมฮะ เอาหาน ไม่ใส่หานเลยเอา โอ้ย เอา หูบ่ นำเบิ่ง เก่งบ่ โอ้ยบ่ได้เรื่องแล้ว นี่ทุกคนต้นนี้นะ เพื่อนมาเลยแหละต้นนี้ เห็นในห้อยมันขูดขึ้นแป้นวาทีมันเบิ่งแปลกๆนะ ต้นอื่นมันก็สิมีอันนั้น พวกกาบมุงกับไม้ยังเต็มคือเขาแต่ว่านี่มันโลนแห้งนะ แสดงว่าขึ้นประจำ โอ้ อีหยังล่ะฮาน ฮะ เล่นไปจ้ะ โอ้ มันเข้าไปฮอดไปจ้ะ โอ้แต่ว่าเละเลยตัว เข้าไปเลยบ่ฮาน โอ้ มันสิมานตอนมื้อบ่ฮาน บ่ จะได้ฮาน ฮะ จะได้ เบิ่งสิส่องเบิ่ง อหย่างนี่ ว่าได้มึงเห็ดจงอาง เห็นมีอย่างนะฮะ เห็นมีอย่างฮะ ออกมาฮะออกมา ปุ่นหูมันลงไปปุ่น ออกมาออกมา ได้ไม่ได้ อากอยมาหอนไห้ละบ้านี่ มีแห้งเนี่ยจะหน่อย โอ้ มากัดไปเลย กะโหลเฮา เอาไว้ถึงมันตกมากัดไปเลย อ้าวดังไฟ เอาแล้วแล่นในกระเป๋าหันเจ็ดโตหันจีบ้านให้ตัวนึงคนละครึ่ง ไปแม่นำภายหนึ่ง เจ้าภายหนึ่ง
พี่ชาย
ดังละแม่โอ้ไปดังไฟกับบ่ดัง ช้า ลูกดาวนี่ เอา เราบินไปมันนันจักโตบิน
ได้โอ้ สองโต
ตองโตโอ้ย จะมาคืนเอามาคอแลน นี่เด้ในไห้เฮา
คอยเบิ่งสภาพการ
จักสิได้หรือบ่
เพิ่งจะบอกการนี่
ผู้ใดแล้วจะเป็นผู้คืน
นี่ในพันหน่อยนี่ในพันหน่อย
ในพานน้อย โว้ย
ในพะในพานไก่
นั่งแล้วแม่พ่อดาว บ่กินบ่กะปิ ชืดบ่กะปิ
กินมากยาม
โอ้
ว่ามันเผาเละ
บ่ให้ดังไฟสิเผาแล่นสิแบ่งให้เกิงบ่จักเชื่ออีกเบิ่งในพานน้อยสิขึ้นเอามาคอแล่น ใช้แล้วทางขึ้นนี่ โอ้ย อย่าให้เฮานี่แหละ ผู้อยู่ใกล้ๆเนี่ยบ่ได้กินนะขึ้นบ่เป็น ย่านความสูง บางเขาขนาดได้นี่นี่มันกินนี่โอ้นี่ แม่นลิน นี่มาคอแล่น ในผ่านหน่อยเพิ่นขึ้นโอ้ขึ้นแล้วป่ะฮะ ป้าโธ่ มันมีเครือมีหยังขึ้นได้เสย โหดอีหลี แน่นอน นี่ทุกคนต้นนี่ บ่มีเครือมีหยังขึ้นเลยเฉยโอ้เก่งๆ เอาเอาจังได๋ล่ะบัดนี้บ่ได้ถือพระขึ้นไป
หลวงพ่อพากันพุก
มานะคอยเฮ็ดไว้อยู่นี่คืออาย้อนผ่า
โอ้มาเฮ็ดไว้แล้ว
โอ้แน่นอน
เด้อเดี๋ยวสิทีมลงให้
ผ้าผ้าผ้าลุงดาว
เด้อเด้อ
แน่นอน แน่ ทิมก็ทิมบอลข้างแล้วเนาะ แนวนี้คันคันพอแล่นพอยังอยู่พูดนี่สบายเนาะ
เออพอพาไปอยู่เนาะ
โอ้ย
โอโลช่องโอโลช่อง
โอ้โลซองมานี่
มันมาถือไปดึงขึ้นไหมข้างๆนะ
ต้นนี้ต้นหวาน ซิมบ่โหให้ซิมอีกโห เอา
ทีมมึงแห้งข้างวังเก่าอีกเลยนะ
<laughs> นี่ นี่ เดี๋ยวจะชิมลองเบิ่ง โอ้หวานอะไร อืม เชื่อหวานอะไร มามาให้กระหอกขอที่คัก
ยัง
ไพ่ละชวนกันพามาเอามาอยู่พี่
พาน้อยแล้ว
โอ้
เอาตอนแรกเรียกท่าเนี่ย
อืมโอ้เฮ็ดทาง
นี่หอยเดือ
มา เอาเบิดช่วงนี้
เออมึงไปลงไปเออเอออยู่ยุ่งครบเนี่ย
กบในนี่พอดีเอาผ่านคืน
อืมเมื่อไรจะมันหักเนาะ มันนั่น
มันตายต้นปีหนาจะนั่นยิงเงินหลง
แพงไง
มัน
พวกอันนี้มักหักปลาย
มันตายครึ่งตายครึ่งนึง
เห็นปะ ผลยาหันอีกต้นหนึง ผลตัวนั้นกระดกขนาด โอ้ เต็มเลย เอาเลยเต็มเลย น้องญาติ <laughs>
เอ็ด
โป้ แดงซ้ำเลยนี่ ขนาดเอาผูกขึ้น
ว่างเลย
เมื่อไรเอกจะไปผูกจริงนี่
ปลูกมันเลยเหรอ
ผูกมันแล้ว นะ
บ่ร้อนดอก
อืม
สี่ห้าวัน
พี่กายเนี่ยบไดมากนะบาบาปีมานะ มากต้นนี่ เออ โอ้ หวานขนาดโบ้ กินมากันนี่จะเฮ็ดกับลิ้นนี่ กินเครื่องนี่ลิ้น มันมีรสชาติแล้ว ลิ้นซ่าแล้วด้วยนี่ นี่โอ้
โอ้
เอา ลุงดาวบอกให้ไปดังไฟที่เผาแล่นมันคืนมาอีก
บ่มีน้ำล้าง
โอ้คักอะไรกินไปแรงแซ่บ คือกระช่วงหิวเขาจะไม่มันคัก <laughs> ว่าจะมากินข้าวน้ำลุงดาวก็ไม่มีแนวอีกแล้วไม่มีบะเจียวปะดาว
เพราะเราอึงเป็นกระสอบ
นี่ต้มอึ่ง อึ่งห้องจิ ปีนี้พระธรใดจับอึ่งเต็มทีเต็มทันเบิดยกแล้ว
เดี๋ยวพาด้วยพุก
เบิดยกแล้ว
ยุ่งก็เอา
ไอ้เบิด บักผูกขนาดเนาะมันขืนบ่เหมื่อยเนาะ เอา แน่นอนนะดิ อะไรพุกผลสิมาอะไรพุก พาห้องผลสิมาอะไร ลงมาแล้ว ผลมาเด้ ลงก่อน
มันว่าขึ้นทางไหนเลย
โอ้
ว่าพูดขึ้นทางหลังคาก่อน มันบ่ป่า
แน่นอน
มันมันเบื่อเลยจะมือละ พูดขึ้นทางหลังคาก่อน มันก็บ่ป่า
ก้นขี้นี่ว่าก้นขี้นี่นาเกินไปทุยออกน้ำนะพุก <laughs> ให้มันบางเด้
โอ้ มาขึ้นขึ้นง่ายลงลงง่าย
อืมตอนคืนง่ายเนาะ
เดี๋ยวลงแล้วมันง่าย
คอยมาลงให้ง่ายกว่าขึ้น
ความไหลลงแล้ว
อืม
ขึ้นได้
อันไหนที่มันนาๆก็ทุยไปเลยให้มันบาง
เว้นว่าคือนกเผาเวลาลงโอ้ย
งานขางนะ
ก้นหนองหอนแล้วปล่อย
ผมไม่ถูก
ข้างมันได้พุกที่เขาเอาอะไร
เด็ดเอา
โอ้
ตัวใจนะวะ
โหสิโดนหรือเปล่าโย่
ว่าถามคนส่วนหลาย ทางไหนมาทางขึ้น
โอ้ผูกมึงมาทันกูแล้ว
งานงานหนึ่งนี่อยู่ถึง
นี่เก็บ
คันว่าญี่ว่าคันว่าญี่ปุ่นฮะเขาอยู่ญี่ปุ่นฮะเขาเอิ้นมากอันนั้น
มันก็งด
นะ
โมแม่น
มาก็เลย
คากะลี
เรียนวิยังญี่ปุ่นเลย
เปิดมาคอแรกนะ เพราะว่าตัวนั้นเป็นตุ่มเป็นตุ่มคือคอแรกนี่นะ
มาขนาดไม่มีน้ำเป็นไร่
อันนี้อยู่ญี่ปุ่นเขาเอิ้นมากอันนั้นแอปเปิล
นี่บ่
เออ
โอ้
ไปอยู่เวียดอยู่เวียดนาม
มาไปเลยผม
อยู่เวียดนามเขาเอิ้นมาก มากเลยแม่อ๋อ
มาเลยแม่
เด็ดก่อนมันว่า
ว่าเว้าซื้อกันแล้วก็แบกน้ำมันมาส่งส่งที่แต่รถ
ปลูกให้เลยเพียงวะ
จมหนึ่ง
ว่าปลูกให้เลยเป็นยัง
ยังดีเลย <laughs> ฝนมาแล้ว จะไปคืนเอาอยู่บ้านส่วนนะ
ฮะ
อุ้ยคนเนี่ยได้
ฝนตกขึ้นบ่ได้ดอก
ใช้ต้นใด
ไปไปไปอยู่เทียงเมื่อเลยป่ะ
โอ้ยไอ้แค่คนเมื่อ
<laughs>
โอ้
ได้รอได้ลาย
โอ้ เฮกเมา นั่งปตมาดใส่
โอ้ คนมาเป็นตามันนั่งอยู่เทไม่ได้กินเลย
อืม
มีแต่มันออกนะ
โอ้
โอ้ย ว่ามันเป็นตาลงเมาเนี่ย
โอ้ลุงดาวมาได้อึ่งว่ะ
ว้ายขุดเอายาเนี่ย
โอ้นับคนอยู่ว่าละปี
บ่ได้นับนะมันรวมซื่อๆ
อืม
แล้วนอนให้พ้นตกกันแล้วเห็นตลาดน้อยมาเขามาขายมันยา
โอ้ลุงดาวตั้งจะบุญแบบอะไรมังม่วงนี่จนประอยากเนาะโพดโพ สะสะไอ้เท่านี่
แม่น้ำที่
โอ้ โอ้บนทีม เห็นบานย่ามังม่วงกันเนาะลุงดาวเนาะ โอ้จะมาไปเฮ็ดวงเฮ็ดหวานเนี่ยติพวก
โอ้ยจะมาเป็นกระหู้ดอกจะได้คนจะยากดอกอ่ะ
โอ้ เจอมันเบิดจังไงฮัน
อะไรเบิ้ง
มันเบิดจังไงก็อยากแล้วฮะ
ยังเป็นอยู่อ่ะ
โอ้ย
อ่ะก็เป็นบ่กำลังเป็นบ่
ว้ายมัน
เป็นกระสอบ
นั่นแหละ
เฮ็ดทำท่าบ่เก็บอีกเนาะยามนี่
แล้วทุกเดือนนาจะได้แล้วนั่น ใช้ต้นได้มีต้นหม
มีเจล
มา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  มามาเอานะ
โอ้เนาะ
เนี่ยเนี่ยมะเขือค่ะ
มันเป็นปิงน้อยโพดบ่ลุงดาวอึ่งนี่
กินโลด
เบิดแล้วบ่งานมาให้เบิด
เด้ นี่เด้นี่กดชิมเบิ้งมันมันสิพ่อยังก็เลยลองเบิ้ง
เอาเอา กินบิน
เดี๋ยวปีกิ่งไร
ขึ้น
บางเทื่อมันพ่อมะเขือพกเพิ่น
มา ไอ้นั่นดู นะในพันดูโอ้ย
มาแต่ผู้มากินอึ่งนำลุงดาวนี่แหละ บอยเพิ่นดังไฟเผาแล่นก็บ่อยากดังบ่ได้ให้ได้เด้อบ่ดัง นี่นะฮะก็หู ตัวนี้แม่ของอิสระเด้อนี่ ส่วนอิสระหัน แม่ของบังฮาน ตัวนี้หันยางบกเลย
ไม่เท่ามัน
แม่ แม่อุแม่อุบังฮาน
ไม่เท่าไม่อุมัน
แม่อุบังฮานตัวนี้เอ้า
ประการ
ยังนมอยู่เนาะ
โคตร ปูของปูของปูของปูอะไรแล้วนี่
เป็นปูเป็นยายเลย หูถั่วมา
งูถวด
แม่เขา
โอ้วนมาแล้ว เฮ้ย เอาทุกคนเราก็สิเดินทางเมื่อนะแต่ว่าวิดีโอนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละมีแต่คุณบอกขอบใจหลายๆที่ติดตามรับชมจะได้กระทายติดตามกันคลิปต่อไปนะ โอเค นี่ฝ่ายสมาชิกเขาเมื่อแล้วบัดนี้